ห้าเหตุผลผีแดงควรซื้อราสมุส ฮอยลุนด์ ปฏิเสธไม่ได้ว่ากองหน้าคือเป้าหมายอันดับหนึ่งของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดในตลาดซัมเมอร์ที่กำลังจะมาถึงนี้ ตำแหน่งกองหน้าตัวเป้าหรือหมายเลขเก้าเป็นปัญหาสำหรับแมนยูในฤดูกาลที่ผ่านมาอย่างเห็นภาพชัดเจน หากไม่มีฟอร์มยอดเยี่ยมของมาคัส แรชฟอร์ดซึ่งไม่ใช่กองหน้าตัวเป้าโดยธรรมชาติช่วยแบกทีมวาแวกฮอตยิงไปสองประตูและน่าจะไม่ได้ไปต่อกับทีมในฤดูกาลหน้าขณะที่อองโตนี่มาซิยาวมีปัญหาเรื่องความฟิตเจ็บไปมากถึง หก ครั้งในซีซั่นนี้ และส่อจะหมดอนาคตในถิ่นโอลด์แทฟฟอร์ดเช่นกัน ทำให้เอริกเทนฮากต้องเดินหน้าหาดาวยิงคนใหม่เข้ามาเสริม ที่ผ่านมายูไนเต็ดตกเป็นข่าวกับกองหน้าตัวเป้ามากมาย ไม่ว่าจะเป็นแฮร์รี่เคน วิสเตอร์โอซิมเฮน ลองดานโคโลมูอานีแต่ค่าตัวก็ถูกโขกสับไปแต่หลักร้อยล้านปอนด์ทำให้บอร์ดบริหารและทีมเจรจาเองต้องคิดหนักในการคว้าตัว อย่างไรก็ดีในบรรดากองหน้าที่ตกเป็นข่าวมีชื่อของราสมุส ฮอยลุนด์ดาวรุ่งวัย ยี่สิบ จากอตาลันตาอยู่ด้วย และนี่คือเหตุผลที่ว่าเพราะอะไรยูไนเต็ดถึงต้องรีบดึงตัวแข้งกองหน้าเดนมาร์กรายนี้เข้าเสริมทีมอย่างไว กองหน้าหมายเลขเก้าอย่างแท้จริงฮอยลุนเพิ่งมาระเบิดฟอร์มการเล่นยอดเยี่ยมในช่วงปี สองพันยี่สิบสาม นี่เอง หลายคนเพิ่งเห็นหมอนี่เล่นแล้วบอกไปในทิศทางเดียวกันว่า มีความละม้ายคล้ายกับเออร์ลิงฮาแลนด์สัตว์ประหลาดจากแมนซิตี้ ส่วนสูง หนึ่งร้อยเก้าสิบเอ็ด เซนติเมตร แต่มีความเร็ว มีเท้าซ้ายเฉียบคม ลูกกลางอากาศก็ทำได้ดี มีความมั่นใจ กระหายในการพังประตู อันตรายในกรอบเขตโทษ พักบอลได้ ครองบอลดี แม้จะมีแฟนผีบางส่วนตั้งคำถามว่า การที่ยิงในลีกไปแค่ เก้า ประตู และยังไม่สามารถพิสูจน์ตัวเองในลีกระดับท็อปได้ เขาคือคนที่บอกกับยูไนเต็ดในยามที่วิกฤตกองหน้าแล้วหรือ แต่อย่าลืมว่าอลันเชียเรอร์ ปีแรกในพรีเมียร์ลีกก็ทำได้เพียง แปด ประตูจาก สี่สิบเอ็ด เกม จากนั้นหมอนี่ก็ยิงระเบิด ไม่มีใครคาดเดาได้ว่าฮอยลุนจะเป็นเช่นนั้นหรือไม่ แต่สไตล์การเล่นของเขาคือสิ่งที่ยูไนเต็ดขาดหายไป และต้องมีกองหน้าประเภทนี้อายุการใช้งานอีกไกล ฮอยลุนเพิ่งมีอายุ ยี่สิบ ปีเท่านั้น นั่นหมายความว่ากระดูกประสบการณ์ฟุตบอลเขามีโอกาสเก่งกว่านี้ได้อีกมาก หากได้รับการพัฒนาอย่างถูกวิธีและอยู่ในสภาพแวดล้อมลูกหนังที่ดี ที่สำคัญด้วยราคาที่ถูกตั้งไว้นั้นราว ห้าสิบถึงหกสิบ ล้านยูโรเท่านั้น ซึ่งไม่แพงเลยกับการซื้ออนาคตของเด็กวัยนี้ที่อายุใช้งานอีกยาวๆ ในอดีตโอเลกุนาโซชาอดีตนักเตะและผู้จัดการทีม เคยร้องขอให้ทีมเซ็นสัญญากับเออร์ลิงฮาแลนด์ สมัยที่เด็กนรกรายนี้ยังอยู่กับโมในนอร์เวย์ แต่ได้รับการหมางเมินจากสโมสร ทั้งที่มีค่าตัวแค่ สี่ ล้านปอนด์เท่านั้น จนวันนี้ฮาแลนด์กลายเป็นหนึ่งในกองหน้าตัวเป้าที่ดีที่สุดในโลก ในแง่ของฮอยลุน ผู้เขียนยืนยันว่าเด็กคนนี้คุ้มค่าที่ยูไนเต็ดควรคว้ามาร่วมทีมอย่างไวที่สุด ก่อนที่จะถูกสโมสรอื่นยื่นดีลมาแย่ง คุณจ่ายวันนี้อาจแค่ ห้าสิบถึงหกสิบ ล้านยูโร แต่หากเวลาผ่านล่วงไป หมอนี่ค่าตัวอาจกระโดดเป็นร้อยล้านยูโร หรือไปอยู่ในมือคู่แข่งสำคัญอย่างยูไนเต็ดเสียอีก ซื้อฮอยลุนค่อยซื้อเคนก็ได้ ปฏิเสธไม่ได้ว่าดีลแฮร์รี่เคนอาจจะค่อนข้างยืดเยื้อ เพราะแดเนียลเลวีตั้งค่าตัวไว้สูง และไม่ต้องการปล่อยให้ทีมในพรีเมียร์ลีกด้วยกัน รวมถึงกระแสข่าวที่เคนอาจจะเล่นให้สเปอร์อีกหนึ่งฤดูกาลค่อยย้ายออกจากทีมแบบไม่มีค่าตัว ซึ่งตรงนี้สถานะระหว่างเคนกับยูไนเต็ดยังแทบไม่คืบไปไหน ทำให้ทีมสามารถไปดึงฮอยลุนมาก่อนได้ เพราะค่าตัวไม่ได้สูงมาก อตาลันตาเองก็ไม่ได้ขัดขวางหรือปิดกั้นข้อเสนอ หากเงินถึงก็มาสู่ขอได้เลย การคว้าฮอยลุนมาร่วมทีม เป็นการเพิ่มออปชั่นให้ทีมในแดนหน้า และทีมก็สามารถไปดึงผู้เล่นกองหน้าระดับแบรนด์เนมมาอีกได้ สมมุติต่อให้ดีลเคนไม่สำเร็จ แต่ก็ยังมีฮอยลุนไว้ฝากผีฝากไข่หรือหากคว้าตัวเคนได้สำเร็จ ฮอยลุนก็พร้อมเป็น super sub เพราะสมัยอยู่อตาลันตาเขาเองก็ไม่ใช่ตัวหลักของทีมที่ลงเป็นประจำอยู่แล้วซิตี้ยังมีฮาแลนด์กับฮูเลียนอัลวาเลสไว้คอยสลับกันลงเล่นเลย ยูไนเต็ดเองก็ต้องมีหน้าเป้าอย่างน้อยสองคนเช่นกัน ด้อมผีแดงทั้งใจหนึ่งในโอกาสที่จะทำให้ยูไนเต็ดมีโอกาสมากกว่าทีมอื่นในการคว้าตัวฮอยลุนคือ เจ้าตัวเป็นแฟนผีแดงตัวยงไล่กดติดตามผู้เล่นปีศาจแดงเกือบครบทุกคนในทีม แม้เขาจะเคยออกมาระบุว่าการเป็นแฟนผีแดงแต่หากมีข้อเสนอทีมอื่นๆเข้ามาด้วยเขาก็พร้อมพิจารณา แต่เมื่อเป็นผีแดงที่สนใจ เชื่อว่าเจ้าตัวน่าจะทำทุกวิถีทางเพื่อให้ย้ายมาที่โอลด์แทฟฟอร์ดให้ได้ ล่าสุดนายมีฟุตบอล รายงานว่าฮอยลุนแจ้งต่อสโมสรอตาลันตาแล้วว่าต้องการย้ายออกจากทีมในช่วงซัมเมอร์นี้ การเดิมเกมในดีลนี้แมนยูต้องทำให้ชัดเจนและรวดเร็วที่สุด เพราะหากดึงเชงค่อยๆเตาะไปเรื่อยๆ เหมือนดีลอื่นที่ผ่านมา มีโอกาสมากที่จะถูกทีมอื่นฆ่าไปแดก เทนฮากอยากได้จริง ว่ากันว่าดีลนี้อยู่ระหว่างการพูดคุยต่อรองเรื่องค่าตัวกับอตาลันตา เพราะใจนักเตะเองนั้นพร้อมพีกายให้ยูไนเต็ดอยู่แล้ว ก่อนหน้านี้ซามูเอล ลักเฮิร์ส บรรณาธิการข่าวแมนเชสเตอร์อีฟนิ่งนิวออกมาระบุว่าเทนฮากได้วิดีโอคอลคุยกับฮอยลุนอยู่หลายหน สิ่งเหล่านี้ตอบได้ชัดว่าเฮดโค้ชผีแดงสนใจในตัวแข้งรายนี้จริงๆ อีกทั้งเทนฮากและฮอยลุนยังใช้เอเจนซี่คนเดียวกันที่ดูแลโดยบริษัท เอส อี จี ทำให้การพูดคุยเจรจาต่างๆไม่น่ามีปัญหา ที่สำคัญฮอยลุนจะมีเพื่อนร่วมทีมอย่างคริสเตียนเอริเซนกัปตันทีมชาติเดนมาร์กและเป็นคนบ้านเดียวกันกับเขาช่วยในแง่การสื่อสารและปรับตัวที่แมนเชสเตอร์อีกทางด้วย